โอเคนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่กำลังรับชมไลฟ์นี้อยู่นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับเป็นวันศุกร์ที่1นะครับของเดือนสิงหาคมนะครับ ก็ทุกท่านน่าจะทราบนะครับสำหรับนักเทรดนะครับว่า ศุกร์แรกของเดือนนะครับ ก็จะมีข่าวใหญ่นะครับ ประจำเดือนก็คือข่าว Non Farm Payroll นะครับ เป็นการจ้างงานนอกภาคการเกษตรนะครับของดอลลาร์สหรัฐนะครับ ดังนั้นนะครับข่าว Non Farm นะครับก็จะมีผลกับกราฟ นะครับทองคำนะครับอย่างเป็นทางการเลยนะครับ อย่างสวิงมากนะครับในรอบข่าวนะครับของวันนี้ค่ำคืนนี้นะครับ ซึ่งข่าว Non-Farm นะครับก็จะออกข่าวช่วงทุ่มครึ่งนะครับ วันนี้นะครับผมมาสเตอร์รัตนรัตน์นะครับมาสเตอร์แห่งกลุ่มนิยมเทรดนะครับ ก็เลยมองเห็นโอกาสว่าเราน่าจะมาแบ่งปันนะครับ แนวทางการเทรดคู่ทองคำสำหรับคืนนี้นะครับที่ท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ และยังเทรดอยู่นะครับ ก็ลองมองแนวทางนะครับสำหรับกลุ่มนิยมเทรดนะครับ ก็จะมีการแบ่งปันแนวทางบ่อยๆนะครับ ให้เห็นถึงแนวทางการเทรดของกลุ่มเรานะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ และทุกท่านจะได้เตรียมตัวก่อนข่าวออกด้วยนะครับ ดังนั้นเรามาดูทองคำนะครับว่าทองคำณปัจจุบันราคาเป็นแบบไหนนะครับ มีแนวทางการเทรดแบบไหนนะครับ ซึ่งก็จะเป็นการแบ่งปันแนวทางการเทรดเท่านั้นนะครับ ไม่ได้เป็นการบอก sig หรือแนะนำ sig ต่างๆนะครับ เป็นเพียงแนวทางที่กลุ่มนิยมเทรดใช้เทรดเท่านั้นนะครับ เพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปรับชมแนวทางนะครับ ทองคำได้เลยนะครับ ขออนุญาตแชร์กราฟทองคำสักครู่ นะครับ โอเคนะครับ ทุกท่าน เห็นกราฟทองคำไหมเอ่ยนะครับกราฟทองคำนะครับกราฟทองคำนะครับในภาพใหญ่ในโมเมนตัมใหญ่นะครับในภาพใหญ่ในโมเมนตัมใหญ่ที่เราคุยกันสม่ำเสมอเลยนะครับที่เราคุยกันสม่ำเสมอก็คือว่า ทองคำนะครับปรับตัวจากขาขึ้นนะครับจากขาขึ้นนะครับจากขาขึ้น นะครับ กลายมาเป็นขาลงนะครับกลายมาเป็นขาลงนะครับจากนั้นก็ปรับตัวขึ้นไปนะครับปรับตัวขึ้นไปนะครับ ดังนั้นครับดังนั้นสิ่งที่เราเห็นนะครับสิ่งที่เราเห็นนะครับผมขออนุญาตซูมกราฟให้ทุกท่านเห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับซูมกราฟทุกท่านเห็นปัจจุบันมากยิ่งขึ้น นะครับจากขึ้นกลายเป็นลงตรงนี้ครับ บริเวณนี้ครับบริเวณนี้นะครับที่ผมตีกรอบสี่เหลี่ยมไว้นะครับก็มีรูปแบบหรือ pattern การกลับตัว head and shoulder นะครับซึ่งเป็นรูปแบบที่ทุกท่านเห็นได้ชัดเจนนะครับ invert head and shoulder คือการกลับตัวนะครับอย่างที่เราคุยกันประจำเลยสำหรับกราฟทองคำนะครับดังนั้นนะครับกราฟทองคำครับกราฟทองคำนะครับบริเวณตรงนี้นะครับผมอนุญาตซูมภาพให้เห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ บริเวณที่เราเห็นนะครับ invert head and shoulder ตรงนี้นะครับก็มี major CHoCH นะครับ major CHoCH หมายความว่ากราฟปรับเปลี่ยนโครงสร้างนะครับจากขาขึ้นเป็นขาลงนะครับด้วย pattern invert head and shoulder นะครับ head and shoulder ดังนั้นครับเมื่อกราฟปรับเปลี่ยนโครงสร้างแล้วนะครับสิ่งหนึ่งเลยนะครับเมื่อกราฟทำ CHoCH แล้วครับนะครับปรับเปลี่ยนโครงสร้างจากขาขึ้น นะครับเป็นขาลงแล้วตอนนี้กำลังจะกลับเป็นขาขึ้นต่อนะครับ กราฟก็ทำ swing high และมีการพักตัวนะครับบริเวณนี้ นะครับก่อนที่กราฟมีโอกาสจะปรับกลับขึ้นไปนะครับดังนั้นครับตอนนี้ครับถ้าเรามองใน movement ใหญ่หรือภาพใหญ่ครับกราฟกลับตัวขึ้นไปแล้วแล้วมีการพักตัว นะครับมีการพักตัวดังนั้นการพักตัวตรงนี้ครับการพักตัวตรงนี้นะครับเราจะมามองภาพปัจจุบันมากยิ่งขึ้นเพื่อจะได้เห็นจุดหรือแนวทางการเทรดนะครับผมขออนุญาตย่อย time frame เป็น1ชั่วโมงนะครับเพื่อปรับมุมมองให้เป็นปัจจุบันมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่คือกราฟทองคำ1ชั่วโมงนะครับที่เป็นภาพปัจจุบันมากยิ่งขึ้นนะครับอย่างที่เราวิเคราะห์กันไปนะครับอย่างที่เราวิเคราะห์กันไป นะครับเราจะเห็นเลยว่าโครงสร้างล่าสุดนะครับผมตีกรอบตรงนี้นะครับตีกรอบตรงนี้ให้ทุกท่านได้เห็นนะครับ ในกรอบสีเหลืองนะครับโครงสร้างล่าสุดครับราคาได้ทำ CHoCH นะครับก็คือเบรกโครงสร้างย่อยๆตรงนี้ลงมาแล้วกลับไป retest นะครับแล้วทำ BOS นะครับแล้วทำ LQ นะครับนั่นหมายความว่าบริเวณนี้ครับบริเวณนี้นะครับตีกรอบไม่แคบครับ บริเวณนี้ครับมีโอกาสจบรอบขาลงนะครับใน movement ย่อยนะครับ movement ย่อยคืออะไร movement ย่อยคือตรงนี้ครับ นะครับ ในกรอบสีแดงนี่คือ movement ย่อยนะครับแต่ movement ใหญ่นะครับ movement ใหญ่ก็คือ time frame ใหญ่ที่เราเห็นว่าย่อมาจาก 8384 นะครับจนถึงกราฟปัจจุบันดังนั้นครับจุดบริเวณนี้นะครับในกรอบสีเหลืองนะครับ มีโอกาสนะครับที่กราฟจะกลับตัวเป็นขาขึ้นแล้วนะครับมีโอกาสสูงเลยที่กราฟจะกลับตัวเป็นขาขึ้นแล้วนะครับอย่างที่เราวิเคราะห์กันนะครับดังนั้นสิ่งที่เราจะมามองมาหากันนะครับมองและมาหากันเราเห็นอะไรบ้างนะครับเราเห็นอะไรบ้างผมขออนุญาตนะครับย่อกราฟนิดหนึ่งนะครับย่อกราฟนิดหนึ่งให้ทุกท่านเห็นนะครับสิ่งที่เราเห็นนะครับสิ่งที่เราเห็นนะครับสิ่งที่เราเห็นนะครับหนึ่งเลยครับตรง major CHoCH ตรงนี้ครับ นะครับราคาทะลุออกไปนะครับเหมือนแนวรับแนวต้านใน movement ใหญ่ดังนั้นเวลาเราตี trend line เข้ามายาวๆนะครับยาวๆเราจะได้เส้น trend line เส้นนี้ครับผมขออนุญาตปรับเป็นสีแดงทุกท่านจะได้เห็นชัดเจน นะครับเส้น trend line เส้นนี้นะครับ ให้หนามากยิ่งขึ้นจะได้เห็นเส้น trend line เส้นนี้นะครับจาก major CHoCH ตรงนี้ครับที่ราคาทะลุขึ้นไปครับนะครับก็เป็นแนวรับแนวต้านนะครับอย่างที่สองที่เราเห็นครับอย่างที่สองที่เราเห็นนะครับก็คือบริเวณนี้ครับ บริเวณนี้นะครับผมทำเป็นสีเขียวนะครับให้ทุกท่านได้เห็นให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับบริเวณนี้เป็นบริเวณอะไรนะครับบริเวณนี้นะครับก็เป็นบริเวณนะครับ flip zone นะครับ SRF zone นะครับคือมีแนวรับแนวต้านเดิมแนวรับแนวต้านเก่านะครับที่ราคาอาจจะมีโอกาสนะครับใช้คำว่าอาจจะมีโอกาสลงมาถึงนะครับสังเกตจากปลายไส้แท่งเทียนพวกนี้ครับที่ทำ flip ไว้นะครับเป็นแนวรับแนวต้านเหมือนกันดังนั้นนะครับดังนั้นเราจะเห็นเส้นสีแดงนะครับปัจจุบันที่เคยลงมา test แล้วกับเส้นสีเขียวด้านล่างนะครับผมเชื่อเหลือเกินครับว่าเดี๋ยวข่าว Non-Farm มีโอกาสที่ราคาทองคำจะเหวี่ยง นะครับ โอกาสที่จะเหวี่ยงมีโอกาสสูงมากนะครับดังนั้นพอเรามาดูปัจจุบันนะครับเราเห็นเส้นสีเขียวกับสีแดงนะครับ ในภาพใหญ่แล้วนะครับปัจจุบันนะครับปัจจุบันเราจะเห็นกรอบนะครับผมตีกรอบไว้ทั้งหมด3กรอบนะครับ ตีกรอบไว้ทั้งหมด3กรอบผมใส่สีแดงให้ทุกท่านได้เห็นได้ชัดเจนนะครับให้ทุกท่านได้เห็นได้ชัดเจนกรอบนี้ครับเป็นกรอบ supply zone นะครับกรอบ supply zone ที่นะครับทำ supply zone เอาไว้นะครับทำ supply zone ในกรอบสีแดงเอาไว้นะครับดังนั้นครับสิ่งที่เราจะมาวิเคราะห์กันนะครับปัจจุบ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 ันนะครับราคาลงมาทำ CHoCH ตรงนี้นะครับ CHoCH แล้วนะครับ retest แล้วทำ BOS ตรงนี้นะครับ จากนั้นครับราคาก็ทำ LQ ตรงนี้อย่างที่เราวิเคราะห์ไปนะครับ ราคาจบ loop แล้ว นะครับจบ loop ในการปรับเปลี่ยนโครงสร้างย่อยนะครับในเส้นสีเหลืองที่ผมตีไว้ดังนั้นพอเรามาวิเคราะห์ปัจจุบันมาดูปัจจุบันกันเลยนะครับโอกาสที่นะครับโอกาสที่ทองคำจะออกนะครับโอกาสที่ทองคำนะครับก่อนข่าวทุ่มครึ่ง นะครับจะเกิดขึ้นครับมี3โอกาสนะครับโอกาสที่1นะครับทางที่1ครับนะครับทางที่1นะครับทุกท่านจะเห็นตรงนี้ครับ ให้ดูตรงนี้ก่อนนะครับให้ดูกรอบนี้นะผมขออนุญาตตีเป็นกรอบดีกว่านะครับให้ดูกรอบนี้ครับ นะครับกรอบนี้นะครับทุกท่านจะเห็นว่านะครับ ทองคำได้สร้าง liquidity เอาไว้นะครับสร้างสภาพคล่องสร้าง liquidity เอาไว้ครับขึ้นลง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 ดังนั้นครับดังนั้นสิ่งที่มีโอกาสจะเกิดนะครับมาดูแนวทางกันครับสิ่งที่มันจะเกิดมีอะไรบ้าง นะครับโอกาสที่1เลยที่มันจะเกิดครับนะครับโอกาสที่1นะครับราคานะครับขึ้นไป test นะครับขึ้นไป test นะครับที่แนวเดิมนะครับขอบเดิมนะครับประมาณ1938จากนั้นย่อกลับลงมาครับย่อกลับลงมานะครับก่อนทะลุนะครับก่อนทะลุ supply zone ตรงนี้ขึ้นไปนะครับก่อนทะลุ supply zone ขึ้นไปนะครับมาเจอ supply zone ที่2นะครับ จากนั้นมีโอกาสเด้งกลับมาครับเด้งกลับมาตรงนี้นะครับเป็นการ test นะครับแล้วขึ้นไปนะครับในกรอบใหญ่เลยนะครับเป็นการกลับตัวในโมเมนตัมใหญ่อย่างที่เราคุยกันในทุกๆไลฟ์นะครับ นี่คือท่าที่1ครับนี่คือท่าที่1ราคานะครับอาจจะวิ่งอยู่ในกรอบ นะครับราคาอาจจะวิ่งอยู่ในกรอบนะครับวิ่งอยู่ในกรอบนี้แหละนะครับกรอบ liquidity ตรงนี้แหละนะครับแล้วนะครับราคามีการปรับนะครับตาม นะครับ supply zone ก่อนที่จะ กลับตัวขึ้นไปนะครับใน movement ขาขึ้นเดิมนะครับต่อไปนะครับต่อไปนะครับต่อไป แนวทางที่2นะครับขอลบแนวทางที่1นะครับเพื่อไม่ให้สับสนแนวทางที่2ครับแนวทางที่2นะครับ แนวทางที่2นะครับ กราฟนะครับวิ่งอยู่ในกรอบเหมือนเดิมนะครับวิ่งอยู่ในกรอบช่วงก่อนข่าวออกนะครับจากนั้นมีโอกาสครับลงมานะครับลงมาเคลียร์นะครับเคลียร์ stop loss เคลียร์ใครที่ buy ไว้หรือทำ sell stop ไว้ตรงนี้ครับราคานะครับจะลงมาเคลียร์ stop loss ตรงนี้นะครับบริเวณเส้น trend line ที่เราตีไว้นะครับ เส้น trend line ที่เราตีไว้คือเส้นสีแดงตรงนี้ครับจากนั้นครับราคามีโอกาสนะครับพุ่งขึ้นไปนะครับตรง supply นะครับแล้วก็มีการย่อลงมา test อีกหนึ่งครั้งนะครับ test อีกหนึ่งครั้งก่อนจะกลับขึ้นไปนะครับสู่แนวโน้มใหญ่ นะครับ เส้นแนวทางที่2นี้ผมขอเปลี่ยนเป็นสีฟ้านะครับนี่คือแนวทางที่2ครับที่เรามองเห็นโอกาสที่ทองคำจะทำราคาแบบนี้ก่อนจะปรับตัวขึ้นไป นะครับก่อนจะปรับตัวขึ้นไปนะครับเพราะนั้นโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะครับมองหาโอกาสดีๆที่จะเกิดขึ้นครับบริเวณนี้ครับ บริเวณแนวราคานี้นะครับ หรือ โทษนะครับหรือถ้าไม่มั่นใจนะครับหรือถ้าไม่มั่นใจในแนวราคานี้นะครับรอราคานะครับ test ตรงนี้ครับ test กรอบนะครับ1938ขึ้นไปก่อนแล้วรอย่อลงมาครับ ราคาตรงนี้จะเป็นราคาที่ดีกว่า นะครับ ตรงนี้ราคาที่1นะครับราคาที่2จะเป็นราคาที่ดีกว่าเนื่องจากอะไรครับตลาดเฉลยแล้วว่าจะกลับตัวเป็นขาขึ้นลงมา test อีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะปรับขึ้นไปเพราะนั้นนะครับถ้าไม่ได้ออเดอร์ที่1รอออเดอร์ที่2ก็คือรอปรับโครงสร้างขึ้นไปก่อนแล้วรอย่อนะครับแล้วค่อยเข้านะครับตรงลงมา test นะครับเป็นการ test แล้วก็ค่อยกลับขึ้นไปนะครับ ผมขออนุญาตใส่1ให้ทุกท่านได้เห็นนะครับ ตรงนี้1นะครับตรงนี้1นะครับถ้าพิจารณาแล้วนะครับตรงนี้เป็น2นะครับ อย่างที่2นี่จะสวยกว่านะครับออเดอร์ที่2ที่พิจารณาเนี่ยครั้งที่2นี่จะสวยกว่าเหตุผลที่สวยกว่าก็คือราคาทำลายโครงสร้างนะครับแนวตรงนี้ขึ้นไปครับแนว liquidity zone ตรงนี้ขึ้นไปครับ ไปเจอ supply แล้วลงมาย่อครับแล้วค่อยเข้าในจุดที่2ก็ได้นะครับพิจารณาในการออกออเดอร์แล้วนะครับราคามีโอกาสกลับไป follow trend หลักนะครับนี่คือแนวทางที่2ต่อไปนะครับมาดูแนวทางที่3กันบ้างนะครับเพื่อไม่เสียเวลาเนาะเพราะว่าอีกไม่เกินครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวข่าวก็ออกแล้วนะครับเดี๋ยวข่าวก็ออกแล้วนะครับตอนทุ่มครึ่งนะครับข่าวใหญ่เลยนะครับแนวทางที่3ครับแนวทางที่3ที่จะมาแบ่งปันกันสำหรับทองคำครับก็มีโอกาสครับราคานะครับก็วิ่งอยู่ในกรอบครับมีโอกาสวิ่งอยู่ในกรอบ นะครับจากนั้นครับราคาย่อลงมานะครับย่อลงมาเทสตรงเส้นแนวรับตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็เด้งขึ้นไปแล้วมีโอกาสครับแทงทะลุลงมานะครับ แทงทะลุลงมาตรงนี้เลยนะครับประมาณราคา1920นะครับก่อนที่จะปรับตัวขึ้นไปนะครับย่อลงมานะครับแล้วปรับขึ้นไปตามโครงสร้างใหญ่ นะครับตรงนี้นะครับผมขออนุญาตเปลี่ยนสีด้วยนะครับเพื่อให้เห็นความแตกต่างอย่างชัดเจน นะครับ ดังนั้นนะครับทุกท่านสามารถมีแนวทางการเทรดนะครับสำหรับ แนวโน้มที่3นะครับสำหรับรูปแบบที่3ได้แบบนี้ครับแบบนี้ครับ1เลยครับ1เลยครับ1คือหยุดจุดนี้ครับ จุดนี้ครับ จุดนี้นะครับ จุดที่2นะครับจะเป็นจุดที่ดีกว่าทำไมถึงบอกว่าเป็นจุดที่ดีกว่าเหตุผลเพราะราคานะครับมีการปรับโครงสร้างแล้วนะครับก็เลยมองว่าจุดที่2จะเป็นจุดที่ดีกว่านะครับขออนุญาตปรับเปลี่ยนมุมมองปรับเปลี่ยนสีนิดนึงนะครับให้ทุกท่านได้เห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้น นะครับ ขออนุญาตนะครับสักครู่นะครับปรับเปลี่ยนสีปรับเปลี่ยนมุมมอง ให้ทุกท่านได้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ โอเคนะครับ มีโอกาสนะครับมีโอกาสที่นะครับมีโอกาสที่นะครับ ช่วงข่าวครับนะครับ ราคาจะแกว่งลงมาครับเหวี่ยงลงมานะครับเหวี่ยงลงมาก่อนนะครับเหวี่ยงลงมาราวๆราคา1920ครับมีโอกาสเนาะนะครับเพราะนั้นถ้าใครจะพิจารณาการออกออเดอร์นะครับอย่าลืม MM ด้วยนะครับบริเวณราคานี้เป็นราคาแนวที่1นะครับ จากนั้นราคามีโอกาสครับเด้งขึ้นไปนะครับทะลุกรอบนี้ครับทะลุกรอบ liquidity ตรงนี้ขึ้นไปบริเวณ supply zone ครับ นะครับ เป็นการทำลายโครงสร้างตรงนี้ครับขออนุญาตนะครับ ทำให้เห็นด้วยนะครับทำลายโครงสร้าง liquidity ตรงนี้เห็นไหมครับ นะครับทะลุขึ้นไปทำลายโครงสร้าง liquidity ก้อนนี้นะครับลบก้อนนี้ออกให้ดูก่อนนะครับทะลุเส้นแดงนี้ขึ้นไป นะครับจากนั้นย่อลงมาครับย่อลงมาที่เดิมก่อนที่จะพุ่งขึ้นไปตามโมเมนตัมหลักของตลาดนะเพราะฉะนั้นนะครับจุดที่ดีที่สุดนะครับก็คือรอเกิดจุดที่2ให้ตลาดเฉลยโครงสร้างก่อนว่าฉันพร้อมจะปรับตัวเป็นขาขึ้นนะครับแล้วเราค่อย follow กับโครงสร้าง ขาขึ้นไปดีกว่า นะครับนี่ก็คือการแบ่งปันแนวทางการเทรดคู่ทองคำนะครับที่มีโอกาสเกิดขึ้นอยู่3แนวทางยังไงแล้วนะครับก็อีกครึ่งชั่วโมงนะครับข่าว Non Farm Payroll จะออกนะครับ ข่าว Non Farm จะออกก็เป็นข่าวแรงที่ทุกๆท่านทราบอยู่แล้วนะครับในแต่ละเดือนนะครับทุกวันศุกร์แรกของเดือนนะครับประจำเดือนก็จะมีข่าว Non Farm นะครับกับข่าว Unemployment Rate นะครับซึ่งจะเป็น2ข่าวนี้ครับจะส่งผลกับทองคำนะครับทองคำจะสวิงจะเหวี่ยงน่าดูเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับอีกครึ่งชั่วโมงนะครับถ้าใครนะครับอยากจะเทรดนะครับลองโฟกัสนะครับจุดที่มาสเตอร์แบ่งปันไปนะครับและทุกท่านครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมนะครับ MM หรือ Money Management นะครับ Money Management ตามแผนด้วยนะครับอย่า เทรดโดยที่นะครับใช้ความเสี่ยงไม่ควบคุมความเสี่ยงนะครับจะส่งผลเสียหายนะครับกับพอร์ตของท่านได้นะครับยังไงสำหรับ Trading Guideline นะครับเฉพาะกิจสำหรับวันนี้นะครับเป็นการแบ่งปันก่อนที่ข่าว Non-Farm จะออกเผื่อเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านที่เข้ามารับชมไลน์นี้นะครับสุดท้ายนี้นะครับมาสเตอร์ขอฝากทุกท่านนะครับช่วยนะครับติดตามนะครับรบกวนติดตามเพจนะครับช่องทางโซเชียลมีเดียของเราทุกๆช่องทางครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage นะครับYouTube นะครับ TikTok นะครับสามารถพิมพ์คำว่านิยมเทรดนะครับ by Exclusive Club Trade นะครับซึ่งกลุ่มเราสนับสนุนโดย Broker Exclusive Market นะครับสงสัยหรือมีข้อสอบถามตรงไหนค่ะสามารถพิมพ์ทักหา support เราได้ตลอดเวลานะครับพิมพ์ s นะครับตรง Line นะครับพิมพ์ s นิยม .trade นะครับ s นิยม .trade นะครับก็สามารถสอบถามนะครับ support เราได้นะครับสำหรับการแบ่งปันแนวทางการเทรดสำหรับวันนี้นะครับมาโตรัตนรัตน์นะครับขอเป็นตัวแทนนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านนะครับจะ ได้กำไรจากการเทรดคู่ทองคำกันสำหรับวันนี้นะครับมาสเตอร์ขออนุญาตลาไปก่อนเจอกันใหม่นะครับในการแบ่งปันในรอบหน้าวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ